ถึงแม้พี่โอ๋จะเจ็บแผลแต่ พี่ได้ไปเป็นฤดูผม พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพื่อนจะ
ด้วย
อะไรนะ
ป้าดังๆด้วยค่ะ
บอกรักใครนะ
ป้า
อ๋อเรียกคุณป้าใช่ไหม ตกใจหมดเลยอะ เรียกคุณพลอยว่าคุณป้าเหรอ อ๋อนี่เป็นหลานใช่ไหมฮะอ๋อเป็นมีศักดิ์เป็นคุณป้าไอ้เด้งใช่ไหมครับ เอาเพลงหมูเด้งไหมอ่ะ เอาเพลงหมูเด้งไหมอ่ะพี่ สรุปแล้วเจ้าบ่าวไม่เด้ง แล้วเจ้าสาวเด้งอย่างเดียว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ดังๆใช่ไหม กี่รอบนะ สามรอบ หนึ่งสองสาม
ป้ารักมามีนะ
ดังพอไหม หนึ่งสองสาม
ป้ารักมามีนะ
อ่ะให้พูดว่าผมรักน้องพลอยครับ ผมจะดูแลลูกสาวแม่เป็นอย่างดีที่สุด
น้องพลอย ให้ดีที่สุด
พอใจไหมครับคุณแม่ท่านผู้มีเกียรติครับงานนี้รางวัลเรามีรางวัลที่หนึ่งมาให้ท่านด้วยนะฮะ ใบละ100เอาแล้วงานนี้ กลับไปเอ๊ะ ปิดแผงแล้วยกให้แม่ยายท่านเลยดีกว่า เดี๋ยวนับก่อนกี่ใบละห้าใบ หก ประตูสุดท้าย ขออนุญาตคุณแม่ครับสวัสดีครับประตูนี้ต้องการอะไรครับ
แม่ยายต้อนรับลูกเขย
Bhavatu te bhavatu sabbamaṅgalānubhāvena sadā bhāvena sadā sotthī.
นิมนต์เดี๋ยวเรียนเชิญคู่บ่าวสาวครับประเคน
Vidu anuttaro puññaṃ bhavantu sabbā ñāṇa sotthi te
จริงใจ เจ้าสาวก็ต้องมีความจริงใจ
Ca patto pāpaggaho จุนทาเทเรวะสาวิ
นะครับ 864 นะครับ 750
ริยังเปติปัสส
864
468 นะครับข้างหน้า 940 นะครับ
ติโพชังกาตถา
ไม่เอาละ
เนี่ย
ปเรต
ครับ
มาอุเป
468 940
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่เอาละถูกรางวัล68นี้ได้ขึ้นรางวัลได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โหตุสัมมิ
คุณ ไปเลยพี่ไปเลยครับ
ประตู ไปเลย
กา
ครับ
วิทา
เข้ามาขายในงานเลยนะครับ
ครับเข้ามาขายเลยครับพอดีเอาเครื่องเสียงมาด้วยครับแล้วก็เป็นอาชีพเสริมครับ
อ๋อเป็นอาชีพเสริม
ใช่ครับ
มาขายในงานถือโอกาสขายในงาน
ถือโอกาสขายในงานเลยครับต้อนรับปีใหม่ครับเอาโชคเอาลาภมาให้
อ๋อโชคมาลาภถึงในงานเลยนะ
ใช่ครับถึงในงานเลยครับ
แล้วขายใบเท่าไหร่ครับ
ใบละ100ครับ
ใบละ100เอง
ครับ ใบละ100ครับใบละ100เผื่อจะได้ถูกโชคลาภกัน เดี๋ยวนี้นะครับไม่มีแล้ว
อ้าวดีนะมี68ไม่มีได้ไงอ่ะ
เอาไปแล้วดิ
อ้าวแล้วกัน67มีไหมครับ
67ก็ไปแล้ว
โหแย่เลย
4